หนุกหนานประกันภัย ตอนคุ้มค่าและคุ้มครอง เจ็บทั้งตัวเสียทั้งใจ
นี่เมย์ ถ้าเมย์ต้องมีรถอะนะ เมย์ต้องรีบไปทำเลยนะเพราะมันสำคัญมากทั้งคุ้มค่าคุ้มครองไม่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
จ้าพี
เอ้
่
ยอย่าโดนตัวพี่ปิดเดี๋ยวพี่หวั่นไหว
นิดนิดหน่อยหน่อยๆนะพี่แหม
<laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอพูดแล้วอย่าหาว่าคุย
คุยซะหน่อยนะ
เป็นไงเนี่ยเต็มหน้าอกเลยทุกองค์มีคุณภาพ
โอ้โห
ดูดิเน่งดู
หุยนี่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 ผงสุพรรณนี่จากไหนอ่ะ
สุพรรณบุรี
โอ้ย
อุ้ยนี่นางพญาใช่ไหมนะ
เดิมบางนางบวช
เฮ้ยสุพรรณเหมือนกันหลวงปู่ทวดอ่ะ
ใช่ ดอนเจดี
ก็สุพรรณเหรอ
อยู่สุพรรณหมด
ทำไมอยู่สุพรรณหมดเลยอะนะ
เอ้ามันอยู่บ้านเดียวกัน
โอ
แต่คนละตำบ้ลพูดแล้วอย่าหาว่าคุยเน่ง
คุยเลยนะ
คุยเลย
อ่า
นี่องค์นี้เองเชื่อไหม
เป็นยังไงพุทธคุณ
วันนั้นจัดกฐินไปทอดพระป่า
นี่จับปลาป่าไปทอดที่วัด
ไปทอดที่เชียงใหม่
โอ้โห
นั่งรถทัวร์กันไปเก้าสิบกว่าคนฝนตกรถทัวร์แหกโค้งตกเหวตายคาที่หมด
โอ้ย เฮ้ยแล้วทำไมน้ารอดอ่ะ
กูไม่ได้ไป
อ้าวน้าไปไหนมา
กูกลับมาเอาพระ
โอ้โห สาธุ
เป็นไงทุกอย่างมีคุณภาพไม่ต้องคุย
นี่นะนะ
ฮะ
บอกเลยนะนะน้าจะไปหลอกน้องมันสิ
หลอกอะไรล่ะกูให้มันของดีๆอ่ะ
นะผมอ่ะให้สิ่งที่คุ้มครองน้องเขาได้แน่ๆไม่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะ
พูดขนาดเนี้ยไหนลองโชว์พุทธคุณดิ
อ้าวได้เลยนะสิ่งที่คุ้มครองคนขับรถได้แน่ๆเนี่ยนะเขาเรียกว่าประกันภัยรถภาคบังคับหรือพรบซึ่งรัฐเนี่ยนะ ออกกฎหมายให้รถทุกคันต้องมี
ขนาดนั้นเลยแล้วเน่ง
ใช่นะเพื่อให้ความคุ้มครองถ้าเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บจากรถเนี่ยนะจ่ายจริงไม่เกิน สามหมื่น บาท แต่ถ้าเกิดว่าพิการหรือตายเนี่ยนะจ่ายไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาทอ่า รับเงินภายในเจ็ดวัน
แจ๋วเลย
แต่
เฮ้ยมีแต่
อ่าเอกสารต้องครบนะนะ
ใช่ใช่ใช่บางคนเอาไปไม่ครบไง
อืม
เอาบัตรประชาชนไปสำเนาทะเบียนบ้าน
อ่า
แต่ยังขาดบันทึกประจำวันของตำรวจ
ถูกต้องเลยนะยังไม่หมดแค่นั้นนะนะถ้าผลการสอบสวนออกมาว่าผู้ประสบภัยเนี่ยเป็นฝ่ายถูกจะได้รับเงินค่าเสียหายส่วนเกินเบื้องต้นนะกรณีบาดเจ็บตามจริงนะ ไม่เกิน แปดหมื่น บาท อืมยังไม่หมดแค่นั้นอีกนะ
ยังมีอีกเหรอ
เออแล้วถ้าตอนนี้นะนะแขนขาดขาขาดสูญเสียอวัยวะหรือกลายเป็นคนทุพพลภาพถาวรเนี่ยนะได้รับเงินชดเชยตั้งแต่ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทเลยนะนะฮะ
ยิ่งพูดยิ่งน่าสนใจ
อืม
แล้วถ้าเกิดกูเสียชีวิตล่ะ
ถ้าเสียชีวิตนะนะทางบริษัทประกันภัยเนี่ยจ่ายเต็มคุ้มครองสูงสุดถึง ห้าแสน บาท
วะ
อ่าโดยหักค่าเสียหายเบื้องต้นนะนะที่ได้รับแล้วออกตามส่วน
สุดยอดเลยเน่ง
คุ้มค่าแล้วก็คุ้มครอง
เออ
แล้วนะทำประกันพรบยัง
กูมีครบแล้ว
อ้าวมีครบแล้วจะมาตกใจทำไมอ่ะ
มานั่งคุยเป็นเพื่อนเป็นไงให้มันดูยิ่งใหญ่
อ๋อ
หนุกหนานประกันภัย